สวัสดีค่ะเพจขายส่งแหนแดงสกลนครค่ะแล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะสาวสกลคนภูไทนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็มาแชร์นะคะว่า ในฤดูหนาวนะคะแหนเราจะเป็นยังไงนะคะตามจริงตุ้งติ้งเคยถ่ายคลิปไว้แล้วแหละค่ะก่อนหน้านี้แต่ว่าเดี๋ยวตุ้งติ้งจะมาเปรียบเทียบ ให้ดูนะคะว่าถ้าเราไม่กระตุ้นแหนนะคะให้โตนะคะแหนก็จะประมาณนี้ค่ะ วิธีกระตุ้นของเรานะคะจะไม่ง่ายเลย ไม่ยากเลยนะคะวิธีกระตุ้นแหนของเราก็คือไม่ยากเลยนะคะทุกคนค่ะคือใช้วิธีบ้านๆนะคะใช้วิธีบ้านๆโบราณโบราณ ประหยัดเงินด้วยนะคะทุกคนค่ะอันนี้จะสังเกตได้ว่าตัวนี้นะคะจะเป็นบ่อที่เราไม่ได้กระตุ้นเลยนะ นี่เราไม่ได้กระตุ้นน้องแหนของเราเลยนะคะนี่ก็จะสังเกตได้ว่าน้องจะต้นเล็กมากแล้วก็หดด้วยนะคะเพราะว่า เนื่องจากน้องหนาวนะคะตอนนี้นะคะสกลนครนะคะ13องศานะคะต่ำสุด13องศา12องศา10องศานะคะยิ่งแบบตอนเที่ยงคืนแบบนี้ค่ะโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้ตุ้งติ้งจะถ่ายตอนเช้านะคะ นี่ก็จะประมาณ13องศานะคะ ใส่ทั้งหมวกทั้งเสื้อแขนยาวทั้งแบบ <laughs> ถุงเท้าถุงอะไรคือแบบ ขนาดคนนะคะคือขนาดเราอะเรายังไม่อยากลุกจากที่นอนเลยแต่นับประสาอะไรกับน้องแหนนะคะเขาก็จะนี่แหละค่ะ ต้นเล็กแคะแกรนแบบนี้แล้วก็ ตุ้งติ้งมีวิธียังไงนะคะตุ้งติ้งมีวิธี ที่จะกระตุ้นแหนแดงนะคะก็คือเราจะเติมน้ำให้น้องทำคล้ายๆเหมือนฝนตก ทำคล้ายๆเหมือนละอองฝนเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าน้องแหนของเรานะคะจะชอบนะคะจะชอบฝนมากๆนะคะ จะชอบฝนมากพอน้องโดนฝนนะคะน้องมันจะช่วยกระตุ้นให้น้องตื่นตัวแล้วก็น้องก็จะขยายเป็นชั้นได้ แบบเร็วขึ้นแบบนี้ค่ะแล้วก็ทำให้น้องแบบ ไม่พูดง่ายๆคือไม่หยุดชะงักในการเจริญเติบโตนะคะเดี๋ยวตุ้งติ้งจะให้ดูอีกบ่อหนึ่งซึ่งตุ้งติ้งนะคะก็คือนี่บ่อข้างๆกันเลยก็คือกระตุ้นน้องนะคะนี่ใช้สายยางเราปกติเนี่ยนะคะก็คือกระตุ้นน้องสังเกตได้จากน้ำระดับน้ำก็คือน้ำเขาจะเต็มอยู่ตลอดเวลาซึ่งในบ่อเมื่อกี้นะคะตุ้งติ้ง ไม่ได้เติมน้ำลองดูซิแล้วก็ไม่กระตุ้นเขาลองดูซิว่าเขาจะเป็นลักษณะยังไงนะคะแล้วเขาก็ไม่ขึ้นชั้นนั่นเองนะคะเพราะว่าในสกลนครเนาะตามที่ตุ้งติ้งแจ้งว่าตอนนี้ก็คือมันหนาวมาผ่าน ประมาณ 3-4 วันแล้วค่ะทุกคนค่ะมันก็หนาวมา 3-4 วันแล้วค่ะนี่ทุกคนดูต้นที่แหนที่ตุ้งติ้งกระตุ้นเขานะคะก็คือใช้ สายยางฉีดเดี๋ยวใช้ฉีดยังไงเดี๋ยวตุ้งติ้งจะเอาคลิปไว้ด้านบนแล้วก็ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะลูกค้าสามารถกดเข้าไปชมได้แล้วก็สามารถทำตามได้ตุ้งติ้งไม่เคยหวงสูตรเลยไม่เคยที่จะหวงสูตรอะไรเลยนะคะที่ เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับแหนแดงนะคะตุ้งติ้งไม่เคยหวงสูตรเลยลูกค้าสามารถนำไปใช้ได้บ่อก็เหมือนกันสามารถเลียนแบบได้สแลนอะไรคือสามารถเลียนแบบได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ อันไหนที่ลูกค้านำไปใช้แล้วเป็นประโยชน์กับลูกค้านะคะแล้วก็มันส่งผลดีต่อแหนของเรานะคะก็ใช้เลยไม่เคยห่วงสูตรเลยนะคะทุกคนค่ะนี่ก็เป็นวิธีกระตุ้นนะคะที่จะให้แหนของเรานะคะเจริญเติบโตอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเจอฤดูหนาวนะคะนี่ไม่ว่าจะหนาวแค่ไหนนะคะน้องแหนของเราก็ยังจะเจริญเติบโตแบบนี้นะคะลูกค้าสังเกตได้นี่ สังเกตได้จากชั้นของน้องนะคะนี่ น้องก็จะเป็นแบบขึ้นชั้นขึ้นมานะคะแล้วก็ต้นใหญ่ด้วยนะคะจะได้ไม่ เป็นการช่วยกระตุ้นน้องอีกวิธีหนึ่งนะคะซึ่ง เราก็อาศัยวิธีธรรมชาติเนาะทำเหมือนหลอกเขาว่าฝนตกแบบนี้ค่ะ แล้วอาจจะมีลูกค้านะคะสงสัยว่าอ้าวแล้วเราจะกระตุ้นช่วงไหนดีคะคุณตุ้งติ้งแนะนำเป็นช่วงเย็นๆนะคะนี่ เพราะว่าช่วงเย็นๆน่ะ เอาสักประมาณ บ่าย 3 โมงบ่าย 4 โมงเย็นแบบนี้ค่ะประมาณนี้เขาซึ่งจะ ค่อนข้างจะมีแดดเนาะค่อนข้างก็จะมีแดดแล้วก็อากาศก็ไม่ได้หนาวขนาดนี้นะคะซึ่ง ถ้าเรากระตุ้นตอนนี้มันก็ หนาว กับฝนมาโดนกันมันจะยิ่งหนักไปกว่าเดิมนะคะทุกคนค่ะก็เลือกช่วงเวลาหน่อยเอาที่ช่วงเวลาที่มีแดดหน่อยแล้วก็ค่อยฉีดน้ำกระตุ้นเขาแบบนี้ค่ะเดี๋ยววิธีกระตุ้นเดี๋ยวตุ้งติ้งใส่คลิปไว้ลูกค้าก็ติดตามไปชมตามคลิปนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้แม่พันธุ์แหนแดงนะคะก็ติดต่อมาทางเพจได้นะคะตอนนี้บอกเลยว่าคิวแน่นมากรบกวนลูกค้าทุกท่านนะคะรอคิวหน่อยนิดนึงเพราะว่า แต่ละคนแต่ละท่านก็อยากได้แหนเหมือนกันนะคะจะไม่รัดคิวอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะตุ้งติ้งจะรีบเคลียร์ออเดอร์ให้ได้เร็วที่สุดนะคะสำหรับ ตุ้งติ้งนัดวันไหนไว้อาจจะได้ก่อนวันที่นัดไว้นะคะเพราะว่าตุ้งติ้งรีบเคลียร์ออเดอร์ให้ลูกค้าทุกๆคนนะคะให้ได้ของได้เร็วที่สุดนั่นเองค่ะแต่ว่าวันที่ตุ้งติ้งนัดก็คือจะเป็นวันที่ได้ของช้าที่สุดนั่นเองนะคะตามนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ เดี๋ยวนะคะมันจะนี่ค่ะทุกคนค่ะ สำหรับลูกค้าที่ยังสงสัยวิธีเลี้ยงอยู่หรือขั้นตอนการเลี้ยงหรือขั้นตอนการดูแลหาคลิปไม่เจออะไรยังไงสามารถทักมาหาตุ้งติ้งได้เดี๋ยวตุ้งติ้งจะส่งลิงก์ให้แล้วก็เป็นคลิปลูกค้าก็ไปรับชมเองนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับพรุ่งนี้เป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ